โอ้ยเดินหาผักเอา
สวัสดีค่ะสวัสดีเอฟ
เอาลูกเสือเอาหาผักเออเด็ดไปเด็ดไป
ซี ทุกท่านสวัสดี ยามเช้านะคะมาค่ะภาษามีอะไรมากินนะคะ
เออดีนะคอยไม่ตัดไม่เกลี้ยตรงนั้นน่ะ
เดี๋ยวเราไปกินด้วยกันค่ะ
กล้องมันกลับได้มันทำไมไม่กลับไปล่ะ
เอาลุงเสือหากินง่ายนะ เอฟ ซีดู
นี่ไงผัก
โอ้ย
โอ้ยงามๆทั้งนั้นเลยนะ
นี่ไง
ไปส่องไปส่อง
ดอกงามเลยน่ะ
นี่ไงผักอะไร
ไปส่อง
อ๋อตรงนี้ดอกงามมากเลย
ได้หยังมากินล่ะภาษา
คนกบไปยังไง
ปนกบ
มากินก่อนเลย
โอ้ยของข่อยบ่ปนแล้วมือแรงพุ่นแล้ว
ปลา
ข่อยกะสิปนกบนี่แล้วเดี๋ยวข่อยขึ้นไปเอากับเขาไปเอาเขาก็เด้อ
อ้าวโอ้โห
อ๋อเอาไว้อยู่นี่ละเออ
ตูดซ้ายเบอร์ยี่สิบแปดตูดขวาเบอร์ยี่สิบเก้า
เอาลุกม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 า
เดี๋ยวไปเอา
เบอร์สามสิบ
เลย ลุกมา
เดี๋ยวไปเอาข้าวก่อนเด้อเดี๋ยวไม่ทัน
ลุกมาเพราะว่าเขาไม่ได้ให้นั่งถ่ายตรงนั้น
จักเลยเด้อมาเปิด
<laughs> นั่นไงย่ามาพอดีเลยย่ากินข้าว เอ้า ไหน จักรยานค่อยโอ้ยค่อยหาจักรยานค่อยไม่เจอค่อยก็มองซ้ายมองขวามองหน้ามองหลังก็ไม่เจอที่ไหนได้อยู่ตรงนี้เองโอ้ยเอาปุ๋ยมาใส่ผักเนาะลืมแม้แต่รถจักรยานเลย เอฟ ซี ตากแดดอยู่เลยนะ เฮ้ย ไปรีบไปเอาข้าวก่อนหาจักรยานไม่เจอค่อยก็ว่าเอาจักรยานค่อยหายไปไหน เอฟ ซี
ไม่ค่อยสักเท่าไรเลย
เออมันมันมันเคยจอดไว้ในร่มนะ
สวผู้สูงวัย
วันนี้เอามาจอดเอาปุ๋ยมาใส่ผักก็เลย หาไม่เจอ
ลืมว่าตัวเองจอดไว้ไหนบอก
เออคิดว่าเคยจอดไว้ตรงนู้นนะ
อยู่เบื้องหลัง
นี่นะคะยาลุงเสือภาษาเอามาให้เนาะ อุ้ยเราก็ปิดไว้ก่อนนะ เดี๋ยวตอนเย็นค่อยให้กินนะ ช่วงนี้ให้มันออกไปและเล็มหญ้าก่อน แต่ว่าภาษาก็เอาให้อยู่ โอ้ยเนาะเออ ปิดยากแท้ หุ่นมันมอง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 อยากออกละสิ เอาออกไปมัดไว้กินหญ้าก่อนนะคะ ทีนี้เราก็จะปิดไว้ นะไม่ให้กินเดี๋ยวตอนเย็น ค่อยกินนะ นี่ภาษาเอามาให้หมดแล้วนี่ กินหมดแล้วไวแท้ กินหมดไวแท้ เดี๋ยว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 นะเดี๋ยวนะใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นพูดพูด ไป ไปทางโน้น ไปทางโน้นไม่ไม่ไม่เอาไว้กินตอนเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปออกไป พูนพูนไปกินยาพูน ไป ไปไปกินยานะ เออ สงสัยจะหิวน้ำแล้วล่ะกินหญ้าทั้งคืน เออ ไป ไปทางนี้นะ ไปทางนี้นะ เดี๋ยวแม่ไปเอาจักรยานก่อน นี่เขาหิวน้ำเลยเขาเดินดุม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 มากินน้ำเลย คือ น้ำในถังก็มีนะแต่ทำไมเขาไม่กิน เออ เขากินหญ้าทั้งคืนแล้วเขาหิวน้ำ น้ำก็เปิดไว้ในเต็มกระมังเอ้าบุญรอดมาหาผักบุ้งวันนั้นแม่ดาดึงผักบุ้งมาแล้วเอามาซ่อนไว้ตรงนี้ ก็เลยมาหาว่ามีอีกไหมเฮ้ย ป๊าดกินน้ำเกือบหมดกระมังเลยนะ เอฟ ซี หิวอ่ะหิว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  ไปเดี๋ยวมัดไว้ตรงนี้นะคะ เอฟ ซี เราจะไปกินข้าวพอดีขึ้นมาเอาข้าวก็เลย เออ เป็นห่วงสองแม่ลูกนะคะยะภาษาก็เอาหญ้ามาให้ กินหมดแล้ว ไป เออไปกินน้ำลูกไป กินน้ำไป เดี๋ยวมัดไว้ในร่มนี่แหละ อย่าไปเดินชนกล้องแม่นะ บุญรอดเล่นแรงไม่เล่นดีกว่า เนาะ เออ
ใกล้จะอิ่มแล้วแหละ
รอด้วยรอด้วย
ไปหอบอะไรมา
อ๋อก็สวย
โอ้ข้าว เอาหม้อข้าวมา
ผัดกะเพราไม่เผ็ดเหรอ
ข้าวอร่อย
เฮ็ดกระยาได้เสือน่ะ
อืมก็ตื่นพอดี
มาค่ะ เอฟ ซี กินข้าวด้วยกัน
นะคะ
ข้าวสวยร้อนๆเปิดดูนะเดี๋ยวจะหิว
โอ
โอ้โห้
เลย
หูจริงๆ
ไม่รู้จริงบ่
เอาที่ตักเดือดนะ
อยู่คนเดียวหุงข้าวขนาดนี้เลย แต่ว่ากินเยอะมาก
ตามเวลาเนาะ
ใบกำลังกินกำลังนอน
ดูดิเปิดดูก่อนลุงเสือสามเวลาดู
ถ้าได้อยู่ในวัยกำลังกินกำลังนอน
ดู ปาด
กินอะไรก็ไม่อ้วนอีกต่างหาก
เรากับเพื่อหมูเนาะ
อืม
ถึงมาก็มองนี่ก็อยากกินก็กิน
อืม หน่อยเขาว่าโอ้จะมันบ่เพื่อหมูเขาว่า
อืม
ยังก่อน
หุงข้าวเพื่อหมูภาษาเอ้ย นะ
ปล่อยไปนะบลมกำแกมเมดแล้วยาน่ะ
พอไป
บ่เราบอก
เออ
เอา
พอไปทำงานอยู่กรุงเทพน่ะเนี่ยนี่ก็หุงอย่างนี้เหมือนกันนะ
อยู่
อ๋อเมื่อวานนี้
อยู่ในกระบะเด้
อยู่คนเดียวอ่ะ
เมื่อวานนี้ค่อยหุงไปวัดหมดเลยนะ
บ่ได้หอบมันเบิด
อยู่ในกระบะ
เออแล้ววันนี้อันอันที่เจ้าเอาไว้อยู่กับบ้านน่ะมันจะมันจะกินแล้วค่อยเชิงไว้
บอก
เชิงไว้มันกินไปเลย
อืม
ระวังนะ
เอาอันนั้น
ระวังนะอย่าให้ซีเผลอ
เอาอันเอามาเลยว่าเอาเอาอันเชือกขาวมันปิดไว้
ก็ถึง
อืม กูอยาก
มันได้กลิ่นมันได้กลิ่นยำมันก็เปิด
เออมันเห็นอยู่มันเห็นอยู่ค่อยบอกว่า
อืม
ไม่เขาบอกว่างัวมันไม่กินจากรู้จะพอหรอก
ปิดไว้ให้กินกันอยู่ เออมันไม่รู้จักพอมันกินไปเรื่อยๆอย่างว่ามันกินแล้วก็ย่อยกินแล้วก็ย่อย
มันกินเรื่อย
ไอ้ตัวนั้นมันไม่เขียวมันไม่เป็นตะกินไง
อืม
ในแข็ง
ไปละ เนี่ย
ไม่มันกระถินไปกระถิน
เอาไปนี้สวัสดีค่ะ
เอายานกินเฮ้ยแต่ยานนะ
ใบก็กินใบ
กินต้มปลาป่ะ
ดูอ่อนก็กิน
ๆอย่าคิดว่าว่าจะหนีพ้นได้
ส่องเอาเต็มๆเลยบ่
เออ หันหลังให้กล้องเฉยนะ
ก็อยากหันข้างดูเมียเนาะอืม
เออเออนั่งนั่ง
วันนี้ วันนี้ถ่ายพ่อพระแบบวันนี้
เหมือนสายพ่อพระ
เหนืออะไรขนาด
เออ ต้มต้มสาภาษาต้มสา
สุดเลย
แล้วต้มโนดตัวใหญ่ บ่ปนเลย
ต้มยำสามถุง น้ำข้าวสุดๆเลย
เขาก็มันอยู่สองตัวแต่คนกิโล
กบ มันตัวใหญ่เนาะ
สองตัวครึ่งกิโล
อืม
มันนะนะ
อืม
เรียกว่าพ่อแม่สุดแล้ว
อืมสงสัยมันไปไปจำศีลมาหลายเดือนเนาะ
มันอุดมสมบูรณ์ไงกบปีนี้แต่มันตัวใหญ่
ตัวใหญ่
อืม
หมกอะไรดูเห็ดเนาะ รับดีๆกับหมก
กินได้เบิด
ห่อหมก
ค่อยมาเหม็นอะไรด้วย ค่อยไปจับเชือกมา
มันก็ล่าง
ล้าง
ไปล้าง ไม่ได้ใส่น้ำยาไงล้างน้ำเปล่าใช่ไหมล่ะอืม
อืม อืมไปกันหมดแล้ว
เขากินก่อน
กินมาก่อนแล้ว
อืมเข้าไปแล้วกันยับข่าวพี่น้อง
เรากินแป๊บเดียวเราก็อิ่มแล้วเพราะเรากินข้าวต้มตั้งหนึ่งมัดนี่
มามามา เราข่าวลุงมักเด้อนี่ไปวัดนี่แล้วสิหาตะปนกบ
มักอะไร
ขอบคุณมื้อเช้านะจาก แม่ครัวสา นะแม่ครัวชี้ ข้าวปลาดา แล้วก็ข้าวต้มมัดจากป้าทางใต้นะฮะนี่ผู้ใหญ่ใจดีเหมา
ขอบคุณเด้อไม่มีตังค์ให้เจ้า
นี่คุณผู้ชม ว้าวโอ้โหข้าวต้มมัด
ข้าวต้มมัด
พร้อมส่งหรอบ่
เข้านี่แล้วลุงเต่าเมาให้เรากินแล้ว พร้อมส่งแล้วแต่
เตาเหมาไม่กินแล้ว
แต่วันนี้
เออ
โอ้โห
มีผู้ใหญ่ใจดีเหมาแล้ว
อืม
ขอบคุณเตา
แล้ว
นึกว่าเอาไปส่งคุณ
นะครับผม
ลุงเต่าซื้อให้เรากินที่นาแล้วกินเลย
ครับผม กิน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 
กินอร่อยมากนะเรากินแล้ว
เดี๋ยวเอามากินด้วย
นี่
นะฮะ
เดี๋ยวเราจะกินกันนะฮะ
เดี๋ยว เราจับเธอหนึ่งลุงเสือจะตกใจเด้อ
เอาละ
กินแล้ว
ไปจำไปหน่อย
อืม แบ่งไว้ประกัน
ไปยังตักแต่น้ำเลย แบ่งไว้แล้ว
คุณร้อนใส่
ว่ามันคือติดบลง ถ้าแต่ละจำบ่เบิดเด้อ ละจำหน่อยๆนะกินข้าว
ร้อนแสง โอเคขาวแล้ว
มันจะมืดมาอีกเหรอ
นี่
พวกมันออกมาเนี่ยเสือตอนนั้น
นี่โอ้โหน่ากินมากครับเมื่อคืนก็ห่อสองชั่วโมงยี่สิบสองนาที
เดี๋ยวดูรู้เหรอดูได้ได้สดเหรอ
ไปรู้ทุกอย่างแต่ละช่องใครทำอะไรอยู่ที่ไหนเวลาไหน
อืม
อืมคือเป็นเป็น
อืม
เป็นสายสืบเป็นสายสืบเหรอ
อร่อย นุ่มนุ่มสุดยอดมากคุณปกคืออะไร
แอบซองบ่เสือ
อืม ก็เป็นตัวแทนลุงไงตอนเนี้ย
ดูทุกช่องเลย
อืมแต่ว่าข้ามด่านทั้งหมดเลยนะเขา
อืม
เขาไม่ติดด่านให้
ข้ามด่านให้หมดเลยเหรอ
เอ๊ะทำไมพูดเหมือนเราเลยเนาะเราก็ไม่เคยดูด่างได้เลยเนาะ
อืม อืม
เออเหมือนกันเลย
อย่างนั้นก็
รู้แต่หัวข้อใช่ไหม
เออใช่
อย่างนั้นก็ อย่างนั้นก็ไม่ต้องดูก็ได้นะข้ามด่าน
อืมดูเลย ข้ามด่านเขาขอให้ดูให้ถึงห้านาทีก็แล้วกัน
เอามันข้ามด่านแล้วห้านาทีได้ไงเออมาด่านดิ
อืมก็มันข้ามด่านไปก็ดูคลิปไงห้านาที
เนี่ยบ่ต้องผัดกับแซ่บ
มันแจกของเบิดเนาะ
มากับบ่เบิดแล้วผัดหลายนะ
วันนี้คนไทย
มันก็แจกมันบ่เบิด
ห่อข้าวต้ม
อืม ลุงเสือจะเกรงใจได้คอยความถวยแล้วเนี่ย
ถ้าเค็มถ้าจางคนบ่ได้ชิมเลยหั่น
แบบ
คนแล้วก็ได้
อย่าไปเจอยายนวลเหรอไม่ซื้อไอ้ยอดบวบมา
ขอบคุณลุงเสือภาษา
ไม่เจอไม่เจอ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
แกไม่ค่อยอยู่บ้าน
ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ดูคลิปให้เด้อขอบคุณมากค่ะขอให้อายุมั่นขวัญ
โอ้แกไปวัดหรือเปล่า
แกไป
ยืน
เออวันนี้ไปเอาตักบาตรที่
วัดไปนู่นไปนี่
วันนี้เขา